เราคิดได้เองเนี่ยและเรารู้จักตัวของเราเอง ว่าเราตื่นเช้ามาวันเนี้ยคิดกระบุญพูดกระบุญการกระทำกระบุญเราขนไว้แล้ว คิดกระบาปพูดกระบาปการกระทำกระบาปเห็นไหมมันมีได้มีเสียนะพรรคพวก เห็นไหมอันเนี้ยสำคัญเราต้องแยกให้ได้
สำรวจตัวเองเลยทุกเช้าตื่นขึ้นมา
ใช่
เราคิดเรื่องบุญหรือยังหรือว่าคิดบาปอยู่
ฮะที่เราทำบุญเนี่ยเรานึกของเราแหละมันจะขึ้นมาวืดวืดวืดเป็นภาพเลย
อ๋อ อืม ถ้ายังมีปนมาบ้างสมมุติว่ามีบุญสัก8มีบาปมาสัก2วันรุ่งขึ้นก็เอาใหม่
เอาใหม่
ให้ได้บาปไอ้ได้บุญเยอะขึ้นกว่าเดิมบาปให้น้อยลงไปอีก
ฮะ
อ๋อ
แก้ตัวมันแก้คือไม่แก้ตัวแล้วแก้ไข
แล้วก็แก้ไขด้วย
ทุกวันเดี๋ยวนี้นะจี้คิดเป็นชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงนี้เขาหาเปล่าเองไอ้แกจี้ยังเลย
อ๋อ ค่อยๆทำมาเรื่อยๆเลย
ค่อยๆทำ บางทีล่มอย่างสมมติอะไรมากระทบเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
ก็แหมเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์น่ะมันได้แต่หันไปหันมา
<laughs>
ใช่ไหมฮะอะไรมากระทบก็ล่มไปแล้ว10 ครั้งนี่ล่มไป9 ครั้ง แต่ในที่คว้าไว้ได้ครั้งหนึ่งไม่โกรธเงียบเลยไม่โกรธและทำใจคิดไปคิดมาไอ้คนผิดนะจี้ และใครใจสบายนะจี้
อืม อย่างน้อยก็ได้มาแล้วหนึ่งแล้ว
หนึ่งแหละไอ้ 9 ครั้งล่ม
อ๋อ
ยังสู้เลย
อืม ดังนั้นใครที่อาจจะมีอะไรขึ้นมากวนใจอะไรใจนี่ตอนนี้เคลียร์ไปครั้งหนึ่งที่เราทำได้ก็ถือว่าดีขึ้นมามาดีขึ้นมาแล้ว
ฮะแล้วประเดี๋ยวมันก็จะขยับไปเป็น2 ครั้ง
อืมพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
พอใครว่าอะไรนะที่แยกเป็นเสียงปั๊บเลย
ๆแยกเป็นเสียง ยังไงครับ
อย่างยกตัวอย่างเอาคุณหน้ามามองเขาอะ อย่างเมื่อคุณว่านะจี้
<laughs>
นะว่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมาเลยความคิดก็ของคุณ อันนี้ช่วยกันคิดนะ ความคิดก็ของคุณเสียงก็ของคุณปากก็ของคุณ
อืม
ทำไมนะที่จะต้องไปแบ่งมาแบก
อืม
คุณตอนนี้อารมณ์ไม่ดีคุณดูนะจี้ลบหมดเลย เฮ้ยที่เห็นเขาทำอย่างนี้เอาใหญ่ใส่เปี้ยงเปี้ยง แล้วจี้ยืนเฉยๆและแยก
อืม
คุณนะหาก คิดเนี่ยคุณพูดจี้จี้จี้ว่าจี้ไม่เข้าท่าเลย เป็นความคิดของคุณอ่ะตอนนี้คุณ มูดี้ใช่ไหม
มูดดี้ครับ
ถ้าพูดฝรั่งนะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> ครับ
อารมณ์ไม่ดี
ครับ
พอ คุณอารมณ์ดีนี่จี้เข้าท่านี่ เห็นไหมตอนนี้คุณอารมณ์ดีในคนคนเดียวกันเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหม ดีนะมันคุณคิดได้แล้วคุณหากดีไม่ให้จี้
อืม
และจี้เขายังรู้ว่าเขายังไม่ดียังอยู่ในระหว่างแก้ไขแต่ไม่แก้ตัว วันหนึ่งเนี่ยมีตั้งหลายชั่วโมงและจี้เข้าท่าทั้งคิดทั้งพูดทั้งการกระทำสักชั่วโมงนึงก็เอาละ
อืม
นะ วันหลังแค่เอาอีกชั่วโมง จี้คิดอย่างนี้ แล้วจี้แยกเลยเพราะนั้นใครว่าจี้เหนื่อยเปล่า
อืม
ๆใช่ไหมคุณเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ
แล้วไปเดี๋ยวพอเขาหาย อารมณ์เสียแล้วเขาก็ดีเองนั่นแหละ
อืมใครเห็นด้วยปรบมือดังๆหน่อยสิครับ อืม
เห็นด้วยไหม และในเมื่อเราคิดได้อย่างนี้นะใครสบายใจ เรานะ เห็นด้วยไหมอันนี้เราปรึกษากันนะเนี่ย
อืม อืม
คุณคิดอ่ะคุณคิดอ่ะ
ถูกต้องครับ
ชื่อเห็นดีไม่ดีคุณคิดน่ะ ฉันว่าฉันเข้าท่านี้นี่หน่อยๆว่าไง นะ
ครับอืม
ก็ แยกเป็นเสียงเป็นความคิดก็ของเขาเสียงของเขาปากของเขาหมด
อืม
ทำไมต้องไปแบ่งมาแบก อยู่ดีไม่ว่าดีแบกหนักตาย
อืม
ก็เราโมโหว่าเราแบก ใครคนเสียหายจี้
อืม
คนนั้นก็ระบายอารมณ์เขา
เราก็มาแบกไว้
มาแบกไว้
โอ้โหทั้งหน้าตาคำพูดการกระทำเราก็พลอยเสียตามเข้าไปด้วยอื
เสีย ไปมาโหใส่เขาอีก
ม อืม
ใครผิดน่ะจี้
นี่กลายเป็นเราไปเลย
เรา
จากเดิมที่เป็นของเขาทั้งหมด
ใช่
เราพอไปรับกลับมากลายมาอยู่ที่เราเกลี้ยงเลย
เอามาแบกแบ่งเอามาแบกแหมกลัวเขาจะหนักไงมาพวกมา
อื ม
แบ่ง
<laughs>
ใครแอ่ยายจี้
อื
นางโง่
ม อื
เนี่ยโง่ไอ้คนเนี้ย
ม อืมนี่ชัดเจนเลยในเรื่องนี้มา
เคลียร์ไหม
อืม นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับว่าเริ่มต้นจากการที่มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะนะครับเข้าถึงกายภายในแล้วก็ใช้เวลาจากการเรียนรู้จากธรรมะภายในนะครับเอามาสอนตัวเองไปพบกับสิ่งที่เรียกว่า เอาธรรมะเนี่ยครับมาใช้กับตัวเราเองแยกตัวเราเองก่อนตอนแรกเลยดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ค่อยเสร็จแล้วนะครับอะไรที่มีของคนอื่นดีๆก็เอาปรับให้กับตัวเองด้วยนี่คือหน้าที่ของเรานะครับจนกระทั่งได้มีโอกาสไปนั่งสมาธิกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเต็มที่ที่ดอยสุเทพเลย นานไหมครับจากการที่ได้เข้าถึงธรรมภายใน
ใครจี้
ใช่ครับหลังจากได้เข้าถึง รู้จัก18กายแล้วนานไหมครับต่อหลวงพ่อจะแบบให้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อ
พอในที่ได้18กายหลวงพ่อก็สอนทุกอาทิตย์ทุกคน พอ5 โมงเมื่อสมัยก่อนจะมีระฆัง ที่ หน้าบ้านคุณยาย
ใช่ครับใกล้ๆกับดุสิตครับ
หลังเดิม เคาะระฆังเง่งเง่งเง่งคนออกหมดเลยทั้งวัดเนี่ย คนที่มาวัดเนี่ยนะฮะไม่ใช่อยู่วัดถ้าอยู่วัดก็อยู่วัด
ครับ
ถ้าคนมาวัดนี่ออกหมด เหลือนะจี้ เรียกอะไรอะตัว
สอนธรรมะ ตัวต่อตัวเลยแต่ว่ามีอุบาสกอยู่ตรงนั้นด้วยแต่หมายถึงคนไปเรียนธรรมะนี่มีน้าจี้แค่คนเดียวตอนนั้น
ใช่ มีน้าจี้คนเดียว เป็นผู้หญิงแก่ก็ไม่แงะเนี่ย แล้วก็หลวงพ่อก็มีเด็กๆผู้ชายอ่ะ
อุบาสกอยู่ใกล้ๆอุปถาก
เนี่ย
ครับ
อยู่สองคนมาสามคนมาหลวงพ่อบางทีก็ใช้ไอ้เด็กๆเอ้ยหยิบไอ้นี่นู่นอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็อยู่แถวๆนั้นกันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ ทุกอาทิตย์เลย น้าจี้ก็มาวัดทุกอาทิตย์ที่หลวงพ่อสอนเนี่ยนะฮะจะต่อขึ้นไปเรื่อย เหมือนกับ
ต่ออะไรครับ
ต่อธรรมะ คือหลวงพ่อจะให้การบ้าน
ครับ
ในอย่างอาทิตย์เนี่ยเนี่ยจี้เอาการบ้านอันนี้ไปทำนะ
ยกตัวอย่างสักตัวอย่างเดียวอย่างเช่นว่าการบ้าน
การบ้านนี่การบ้านละเอียด
ครับ
หมายความว่านะจี้นั่งสมาธิแล้วเนี่ยค้นในละเอียดเนี่ยหลวงพ่อให้การบ้านอันเนี้ยเป็นหัวข้อ
ครับ
อย่างเงี้ย เหมือนอย่างทำบุญที่ถูกเนื้อนาบุญเนี่ย นะจี้ เก่งมาก ทำไม่ได้3 อาทิตย์ <laughs> ไอ้อื่นทำได้ พอต่อ กลับมาส่งการบ้านถูก แล้วท่านก็ต่อให้อีก แต่ทำบุญที่ ถูกเนื้อนาบุญคุณเชื่อไหม3 อาทิตย์ ไม่ อย่างแก้วเงี้ยนะที่ตอบถากไปงี้ถากไปงี้คุณพ่อใช้ไม่ได้ไปทำใหม่
ให้ไปค้นว่าทำบุญถูกเนื้อนาบุญเป็นยังไง
ฮะ ใช่
แล้วน้าจี้ไปค้นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับอยากรู้ไหมครับ
ฮะ คือหลวงพ่อก็จะเทียบให้ฟังว่า ให้นาจี้เนี่ยใช้สติกับปัญญาเนี่ยดูเอายกตัวอย่างว่าอย่างเรามี100เนี่ยเรา10 บาทก็ได้เราให้ขอทานขอทานไม่มีศีล ได้บุญนิดเดียว แล้ว10 บาทนั่นเราเอาไปให้ แม่ชีแม่ชีมีศีล8ได้มากกว่าขอทาน ได้เณรศีล10ก็เห็นไหมฮะก็ได้มากกว่าแม่ชี แล้วก็ พระ227เนี่ยหลวงพ่อเทียบอันนี้หลวงพ่อสอนเทียบให้จี้ฟัง และทำบุญที่หลวงพ่อ นะจี้เห็นแล้วนะเพราะว่านะจี้คนนี้เรียนด้วยการเห็นไม่ได้เรียนทฤษฎีไม่ได้เรียนอ่านหนังสือแล้วก็จำอบัติปฏิบัติไม่ใช่ หนังสือนี่หลวงพ่อห้ามทุกชนิดไม่มีสิทธิ์อ่าน
ตอนนั้นห้ามอ่านหนังสือ
เข้าวัดเนี่ยหมดสิทธิ์อ่านหนังสือไหนยังก็อ่านเก่งนี่
ครับ
จี้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ให้อ่านหมดเลยทั้งของหนังสือในวัดด้วยหนังสือนอกวัดด้วย วิทยุห้ามฟังทีวีเปิดไม่ได้ หมดเลยทุกอย่าง
ในตอนนั้นต้องการที่จะรู้ว่ามาจากสิ่งนี้อย่างเดียวแหละ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
หลวงพ่อห้ามหมด
แล้วน้าจี้ไปค้นละเอียดค้นยังไงตอนนั้นไปเห็นอะไรยังไง
แล้วทีนี้ น้าจี้เห็นน่ะ ว่าหลวงพ่อเนี่ย ใสสว่างเนี่ยไม่รู้จะเทียบยังไง เหมือนอย่างท้องฟ้าเนี่ยนะฮะ อะไรมีพระอาทิตย์เต็มท้องฟ้า แล้วมันก็ซ้อนน่ะ หมายความว่าพระอาทิตย์อีกฟ้าหนึ่งอีกฟ้าหนึ่งอีกฟ้าหนึ่งอ่ะซ้อนซ้อนน่ะความใสความสว่างอ่ะ เขาพูด
นึกออกครับพยายามนึกตามครับ
นึกออกไหม เนี่ยเขาพูด
นึกออกไหมครับออกไหมครับ
อันนี้คือหลวงพ่อ
เห็นเลยเหรอ
เห็นที่เรียนด้วยการเห็น แต่หลวงพ่อให้ดูนะถ้าหลวงพ่อไม่เปิดก็ จะเห็นได้ไง
ตอนที่เห็นนี่เห็นเป็นยังไงบ้าง
ให้เห็นว่าเนี่ยใสสว่าง
ตอนที่ไปดูคนขอทานนั้นขนาดไหน
ไม่มีสว่างเลยในท้องมีแต่มืดมืด
พอไปดูแม่ชี
มีหน่อยเหมือนหิ่งห้อย
พอไปดูเณร
อีกนิดหนึ่ง
พอไปดูพระทั่วไป
ก็ อีกไปหน่อยหนึ่ง
แต่พอไปดูหลวงพ่อนี่ฟึบขึ้นมาเลยเนี่ยนะ
โอ้โหฟุบเลย
โอ้โห นี่คือเรียนจากการเข้าไปเห็นข้างใน
ครับนี่ค่ะ
ถึงได้รู้ว่าอะไรคือเนื้อนาบุญที่สุด
ถูกต้อง อาจี้เรียนอย่างนี้เรียนจากละเอียดนะเรียนจากการเห็นเลยอ่ะ แล้วที่ยิ่งมีความมั่นใจ ว่าพวกหนูเนี่ยมีบุญขนาดไหนที่มาถึงวัดแล้วอย่าหลุดไปไหนนะพวก จริงๆนะจี้อ้อนวอนขอร้องและขนาดนะจี้นะเขาพูดจากใจเลย ถ้านะจี้ทำผิดอะไรนะหลวงพ่อไล่ ตีให้ ทำโทษให้มันแตกไปทั้งตัว แล้วไล่อีก เขาออกหน้าวัดเดี๋ยวเข้าหลังวัด ไม่ไป
คือไม่ยอมไปไหนเด็ดขาด
ไม่ไป24 ปีแล้วคุณก็รู้ในวัดน่ะ กระทบกระทั่ง ทั้งนั้นเนี่ย ไม่ใช่เรานะไอ้ดำเล่นน่ะ เนี่ย มันก็หาเรื่องมายัดเยียดให้ในหมู่คณะเราเนี่ย
แต่กัน
กระทบกระทั่งไอ้นั่นนิดไอ้นี่หน่อย
ฟังให้ดีนะครับนี่อย่าฟังลอยๆนะฮะที่น้องจี้บอกแม้ขนาดโดนไล่ออกจากหน้าวัดไปนี่นะครับยังต้อง
อันนี้
ดังนั้นนะฮะพวกที่แอบออกหลังวัดอย่าลืมเข้าหน้าวัดด้วยนะฮะ
ใช่ ไม่รู้เข้าทางไหนเข้าได้เราเข้าอ่ะ
นี่คือว่าอย่าให้หลุดออกไปเด็ดขาดเลย
ไม่หลุด